สิ่งแรกที่พี่กิตบอกผมว่า วัดเนี้ย ถึงขนาด เจ้ามือหวยเนี่ย
เจ๊งเหรอ
เขาบอกว่าให้ขุดลงไปประมาณศอกนึง
ครับ
แล้วก็จะมีหินศิลาแลงแล้วก็จะสลักชื่อเขาไว้
อ๋อเหรอครับ
พอขุดไปก็มีหินศิลาแลง2ก้อน ตามที่ฝันเนาะ
เออ
น่ะจะมีศิลาแลงอยู่หนูไปลองหยิบศิลาแลง
นี่นะครับ
รายการอื่นก็ไม่ได้เปิดให้ดูนะแต่ว่า
ครับโอ้ ตรงนี้ เรียกว่าอะไรครับอาจารย์
พญาอนันตนาคราชพันเศียรเอ๊ะพันเศียรได้ยังไงอ่ะมองที่เศียรบนมันจะมี9เศียรใช่ไหม
ครับครับ
แล้วก็อยู่ในพังพานเนี่ย
โอ
มี
้
990เศียร
มีชาติภพหนึ่งที่พระอาจารย์เป็นพญานาค แล้วนอนขดอยู่
สิ่งที่วิกฤตคลิกเลย
ครับผม
คือต้องมีเรื่องของพระแม่เจ้าจามเทวีแน่นอน
ท่าน เกี่ยวพันกับพระแม่เจ้าจามไหมก็ต้องเกี่ยวมากๆเลยครับเพราะว่าไม่งั้น ผมก็คงไม่ได้มาตรงนี้
ครับ